ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งนะก็เมื่อวานพูดไม่หมดเนาะ ก็เมื่อวานว่าจะทำคอนเทนต์นะครับก็ ลืมอย่างหนึ่งว่าเมื่อวานนะ ก็จะให้เลือกสองสองสองอย่างนะครับก็มีคอนเทนต์เกี่ยวกับ สถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับแล้วก็ เมื่อวานได้บอกรายละเอียดรายละเอียดไปไปละตัวนั้นก็คืออันที่สองคือการทำทำอาหารนะครับ ซึ่งทำอาหารเนาะก็หา หาวัตถุดิบจากธรรมชาติเนาะหรือว่าที่เราปลูกเองแล้วก็มาทำอาหารอย่างเงี้ย ทำอาหารแล้วก็เอามากินนะอย่างที่ถ้าถ้าใครดูคลิปผมก็จะรู้นะครับว่าเออใน ในคลิปเนาะเวลาเราหาหามาได้เราก็ทำแล้วเราก็มากินนะ พยายามให้ ทำอย่างนั้นแล้วก็ ก็เวลานั่นแหละครับเวลาก็ว่าไม่เกินสิบห้านาทีแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะใส่เสื้อกระเหรี่ยงด้วยเนาะถ้าเป็นไปได้ก็ใส่เสื้อกระเหรี่ยงพูดไทยก็ได้พูดกะเหรี่ยงก็ได้ก็ ก็บอกชื่ออาหารที่เราทำเนาะ บอกชื่ออาหารแล้วก็ ก็เหตุใดถึงชอบเนาะแล้วก็ ก็มหานะแต่มหานี่อยู่แต่บ้าคาด อยู่ออร่าคอนเทนต์เนี่ยบ้าคาด มหานี่อยู่แต่รอบ้าตเลยดิบ้าเนาะโอเคบ้าอุดคาเด มหานี่ มหาบ้าคาด บ้าคาดตาลุกหาลุกแควก็บ้าคาเลป้อปูป้อกลาเนาะที่เราชุดกระเจ้ากู้เจ้ากลาเนาะ มหาเนี่ยตาคาเนี่ยอยู่แต่เปียตวิลิบ้าโดยละบ้ามายังไงมินี่ กีคาคาเนี่ยบ้าคาดเตียวตาเนาะเตียวตาปะ ปกเจ้าก็เตะแกแกโอเลคือกลาเนาะอ่ะคืออตาดอตาไลเตอเนาะ เตียวเปียนะตาอตาเลพ่อพูเนาะตาอเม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 บ้าตาอเล ประตูคาเลปกลอบูดีเลยดีเลยจะเนี่ยเนาะ แกว่าปบัตาเฮปญอ บัตาที่ปญอลื่นละปเตอตาดูเนี่ยปญอเตอตาจะไรจะไรเนาะไม่วีดา วิดีโอดาชียมินิสุพลาเนาะไม่วีดา แกว่าอ่ากาดเชกาญอเตอตาเตนนอดาเนี่ยเนาะแต่เปียลเนาะดาเฮแต่ตื้อไปละเฮยวยขี้คามปะเล เฟดคาคาลาหาลูกกวยไม่ได้คือว่าเตียวตาออตินี่ละนะ เตียวตาอชั่วโมงก็ญอจะเลตื้อก่อนนะตอนนั้น เลยตีเกตียินนะ ว่าเราเลิกหลอบูว่าเราเลิกตะขากลาต่อขาดอต่อขาตาโอตาดอบนูโอเดไอกิเตียว ต่อเดญาที่ให้กิคลอมาว่าเลิกตื่นเนาะอันนี้ตื่น ไลฟ์สไตล์เนาะอันนั้นคือคือกระจาดนะ แต่เปลี่ยนเราตื่นอยู่ในนะก็ แต่เป็นนั่นก็ให้ว่าเรามีอ่านเนาะว่าเรามีอ่ะ maybe the channel ดอมุนดอตก็เยแต่เปลี่ยนดอมุนดอตก็เยนะ maybe the The subscribe เอ่อวีดีโอเยนะโอเค ที่เรานะปะเลเตาเตาเตตพาดเอว่าเรานะโอเคแต่เฮ แอฟริยเลย Facebook ปุ่นเนี่ยเนาะไอ้ก็จะเกิดมาพลาดท่านี่นะที่เดเอแค่ตั้งไปนะโอเค โอเคไปที่เราตาคือยอโซ่ก็กัน